เร็ว เดี๋ยวอ้อนพ่อก่อน เออ อ้อนพ่อก่อน
มันหล่นโคตรไปปากมาก
อ้อนพ่อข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 ้าวพ่อกินก่อน เงาเงาขอข้าวพ่อกินก่อนมานี่มา มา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 
เดี๋ยว
มาเขียดแล้ว
ยายกินนะยายกินนะ
บอยุ ครับ หนึ่งอาปากกว้างๆ อืมอืมดินดอก เออไปปูนกินข้าวกระเป๋า อ้อนพ่อก่อนอ้อน โอ้ยไอ้ปอนใส่ปากอีก
ยายกินไป
นาน อืม
นี่ถอยไป
ไป
นี่
ได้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 
ครับเขา
<laughs> อ้อนก่อนอ้อนก่อน
บ่เอา
อ้อน
เดิน
อ้อนก่อนอ้อนพ่อไง อ้อนอ้อนยังไง อืม เสียงอ้อนก่อนเสียงอ้อนก่อน <laughs> อ้อนก่อนเอออ้อนก่อนแล้วเร็วอ้อน โกรธแล้วงอนแล้วงอนพ่อแล้วไปแล้วไปแล้ว งอนพ่อแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน อาบน้ำปะ อืม บอกพ่อว่าไม่เป็นไรหนูมากินหญ้าก็ได้ หนูมากินหญ้าก็ได้ ข้าวไปให้พ่อกินลูก โอ้ใจเย็นครับใจเย็นจะน่าโซซิรุตเอาวันนั้น เนี่ยใส่จักโตครับมันนี้
ไปกันครับไปกัน
ไปกัน เออกวนปิดเหียแตกเลยวะ
พูดแต่กินให้ไปกินครับ
แต่กินดีไซน์ทีม ดีไซน์มันอาศัยคือหลายเถอะ
ลางหมอลางสร้าง
อืม อ่ะช่วยกันกวดช่วยกันกวดเฮ้า สร้างหลายตัวได้มันนี่ <laughs> สร้างหลายตัวเดียวมันนี่ มาแล้วนาโนจะขับรถแล้ว พี่บัว พี่บัวครับ เออ พี่บัวครับ นี่นะครับผมว่าวันนี้ควานเจมไม่อยู่ ควานเจม กลับบ้าน เราก็ต้อง เก็บกวาด ดูแลแทนนะครับเดี๋ยวควานเจมก็มานะครับผม พี่บัวครับ โอ้โหพี่บัวไม่ครับเลย นาโน เอ๊ะ หยุดเลย ตาเหลือกแล้วนี่ เออ พี่บัวเป็นอะไร อ่าเดี๋ยวหนูช่วยเนวบอกเดี๋ยวหนูช่วยเองพี่ทับ พี่ทับให้หนูช่วยหน่อย ดูดูไปอ้อนแล้วไปอ้อนเขาเล่น ยิงอึ่งไปอ้อนเขาแล้ว เนี่ยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ อะไรเนี่ยยิงอึ่ง จะขับรถเองเหรอ คือ อ่ะ นี่อีกแล้ว ฮะ เอาข้างนอกดีกว่าข้างนอกเอาออกง่ายกว่า โนมาขับรถเร็ว เจลำพูน เมนลูกเวน แล้วเราก็ไปเอาขยะทิ้งเสร็จแล้ว คือเราไม่กล้าไปอยู่ใกล้ <laughs> ให้ละครหัวมาก่อน พี่บัวออกไปเดินเล่นกับพี่เลิศไหมครับ เลิศลักอยู่นู้นอยู่บ้านครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอดูตอน ออกเดินนะครับ ตาลุนมาแต่ไหนครับ อืม
เอาเลยครับเอาเลยลุมเลยลุมเลย
กันได้มาได้เพิ่น ไปแล้ว พี่บัวรอแล้วครับพี่บัวรอแล้ว เฮ้ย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 บนสูงยืน อยู่มาถึง ดูครับดู ไอ้ถอย งานพี่บัวยาวกว่าลูก มา
เอาด้านบน
มาแม่พ่อเมือกถ่ายอยู่นี่ อาเจมีออกยางแน่ เอียงนี่
เราบอกว่าได้เรากำลังคิดคิดถึงบัวตูมบัวบาน
แล้วมาแต่ใส่
ฮะ
แล้วมาแต่ใส่
เรามาแต่หน้า
มาแต่หน้า
เราไปหา บักไม้เชอรี่มาได้จักหน่อยแล้วว่ะ
โอ้ยอยากกินข้าว
ไปเนี่ยก็รอนาหนูปะปะปะ
ก็ให้มันส้นกันแล้วก็ถ่ายรูป
หือ
คนหัดหนี
เอา
อ่าแห่ตัวน้อยมันเอา ไอ้เอาง่าขึ้นเทิงกัน
เว้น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 
โอ้ย
อย่าให้มัน
โอ้ย
มาทุ่ง
อะไรกะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเลิศเลิศอย่าไปจับปากพี่บัวลูก อะไรคือตึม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 
มันเป็นเพลงจังหวะครับ
แต่มื้อนั้นไปกูเตี้ย
ฮะ
หัวสามตัวไปเลย
ตามตัวใส่
ไปไปไป
ผู้มีคนหนึ่งผู้ใต้สองคน
ผู้ใดอีกมีคนหนึ่งผู้ชายสองคน
มาหาตัวนี้
ไปแล้ว
มาครับทีมงานเราก็เดินตามมาเรื่อยๆตามใหญ่
เอาแล้วผู้จัดการเรามาแล้ว อืม อะไรเนี่ยพี่บัวเป็นอะไร สี่ตัวร้อยครับอันนี้สี่ตัวร้อยออกเดิน นาโนไปรัด อยู่ทางนู้นแล้วนาโน ไปไม่รอเพื่อนเลยทาเพื่อนแน่
แห้งบ่แห้งหรือยังไง
แห้ง
ฮะ เมื่อกี้ทางหน่อยมันสั่นดีเนาะโอเคก็ไม่ขึ้นมีทางเงี้ยเรียง
อืม
บอส เอาเอา
ป้าพี่ป้า
โอ้ โหเดี๋ยวเอ็มนี่
อะไรเนี่ย นาโนเอาแล้ว จ่าฝูง เอฟ ซี สังเกตอ่าตัวกวนกับตัวช้างนะ เออเออเออเดินดีๆลูก
ข้างแห้งนอนหมู
อืมโดนตานะ
ใจหลายตอนได้ไหม
เป็นไงวะ
ธรรมดาโดนตา
ก็ไม่ได้กินมันเห็นแล้วมันไม่อยากเลยเห็นแล้วมันไม่อยากเลย
โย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 
ไปงาน แข่งเรือเอาไปฟันซึกแข่งไปฟันซึกไปไปเป็นตัวประกอบเป็นผู้หญิงงามมัน
อืม
มวยเล่น
นำเลย
เอาแล้วศึกยุงไอ้ศึก ศึกอ่า อะไรวะฝั่งฝั่งนี้ฝั่งอะไรวะ เนี่ย จังแล้ว ฝั่งอบจกับฝั่งแซด เดี๋ยวเจอซุ้มเขียว
เอา
ผู้จัดการเรา
อ่านนี่นี่ฟัง เอาไปโจ
แมน แมน
จอมัน
อืม
เอาแล้วมองกลาง
หม้อของศูนย์โคด ศูนย์โคด ไอ้โคชาอาณาจักรมาพิษ นี่ศูนย์โคดนั่นโคชาอาณาจักร เออ อย่างนี้ดิ นี่เดินกันสี่ตัวร้อยครับสี่ตัวร้อย น้ำหมูน้อย นาโนนำหน้าครับนาโนนำหน้า ตามด้วยพี่บัว แล้วก็หลังสุดพี่บุญครอง แล้วก็เล่นลัก
จนปิ่นนั่งเลย
จะติดดัง
คนดังนี่ ก็ เอฟ ซี ก็จะได้ฟังธรรมไปด้วยนะครับผม นั่นรักตอนเย็นก็จะได้ฟังธรรมไปด้วย เอ้ย แล้วควันปิดก็พร้อมครับ
พาเธอจะมากเลย
หืม
พาแค่พวก
กามขาแข็งปุ๊ก จะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะพาพี่เลิศไปอาบน้ำก่อน ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านพี่เลิศก็จะเดินช้าๆหน่อยเพราะว่าถึงบ้านตัวเองแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่กับเฮียน มันอยู่ในพุ่มใหม่
อะไรครับเนี่ย ยาหมดเร็วแท้ อืม ยาหมดเร็วแท้ อะไรกลัวลูกกลัวลูกเหรอ กลัวลูกเหรอเอา อยู่กับแม่แล้ว งั้นเล่นกับแม่ก่อนนะครับนี่ เอามานี่มา อยู่กับแม่ไปเอาย่าให้แม่ไปไป ไปเอาย่ามากินกับแม่ไปลูกไป ไปเร็วไปมาเออ เออเออ เอาเก็บ เก็บมาเก็บมาหอบมาหอบมาหอบเออหอบมาหอบ หอบมาหอบ เออหอบดูดูดูวิธีการหอบหญ้าครับหอบมาเออหอบมาหอบ หอบไปหอบ หอบไปฮี หอบไปเออเล่น เออเอาคือเอาไปเดี๋ยวมาเก็บเอาอีกหนึ่ง อืม ย่าไปกินคนละมัดเลยครับ เดี๋ยวยิงกินหญ้ากับแม่ก่อน นานๆทีจะได้ยืนกินหญ้ากับแม่นะครับผม มาแต่เดินออกกำลังกายก็มาเล่นกับแม่ไม่อยู่กับแม่บ้างนะครับ ถึงจะ อยู่ใกล้ๆกันแต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่นะครับผม มันไปแย่งแม่อีกแล้วของตัวเองไงอยู่เต็มตีละอยู่เต็มเท้าอะ จะแย่งจากแม่อีกแล้ว ชอบชอบอ้อนดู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 เขาอ้อนนะไปแล้วไปแล้ว นั่น อ่า กลับมาแม่กินหมดก่อนแล้ว เออกลับมาแม่กินหมดก่อนแล้ว <laughs> รักกันมากเลยครับแม่ลูกคู่นี้ ก็โอเคครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ๊ายบายครับ